เอาแล้วนะฮะสวัสดีครับคุณผู้ชมกับผม MBUK นะอยู่กันในเกม Far Cry 6 part ที่ 3 แล้วนะครับนะ ไม่ก็4นะครับผมไม่รู้ว่าผมตัดแบ่ง part ที่ 2 หรือเปล่าเพราะว่าแม่งยาวเหลือเกินนะโอเค part นี้ก็เราจะทำภารกิจกันต่อนะครับเพื่อที่จะปลดล็อก <coughs> โหมด co-op ให้ได้ด้วยนะครับนะ จะได้ชิบหายมากกว่าเดิมสักทีหนึ่ง แล้วจะได้เขาเรียกว่าไงนะ มีความก้าวหน้ากันในเกมบ้างนะครับแล้วก็ผมบอกเลยว่า ภาคนี้นี่จริงๆก็น่าถูกภาคครับผมเล่นแล้วผมรู้สึกติดมากเลยช่วงที่ต้องโอ้ยเชี่ย <laughs> ไม่ไอ้เคนะครับช่วงที่แบบต้องหยุดไปแล้วก็ไปตัดคลิปที่ผมรู้สึกอยากเล่นต่อมากๆเลยนะโอเค quest ไม่มีนะครับสงสัยคงต้องคุยกับลุงฮวนไม่ต้องไปคุยกับคาร่านะ <coughs> จะดีจริงหรือเปล่านะ ผมกลัวว่ามันจะหักมุมมากเลยนะครับเพราะว่า
Good, you're here.
ภาคหลังๆนี่จบได้หลายแบบแล้วก็หักมุมมากเลยเอาละพูดคุย
I don't need to tell you that Viviro is the lifeblood of Castillo's regime.
คงไม่ต้องให้บอกนะว่าวีโร่คือเส้นเลือดใหญ่
He's built work camps to produce it all over Yara.
แห่งรัฐบาลของคาติโยมันสร้างค่ายแรงงาน
These plantations use outcasts as slaves to grow the tobacco plants they turn into Viviro.
ขึ้นเพื่อผลิตทั่วยารา ไล่เหล่านี้ ใช้พวกชาย ขอบเหมือนทาสเลย
These are our people, Danny.
ที่มันเอามาทำวีโร่พวก
Beaten,
เขาคือพี่น้องของเรา
tortured, sprayed by poison chemicals.
แดนนี่ พวก เขาถูกซ้อมถูก
There's a camp on this island.
ทรมานถูกพ่นละอองพิษ
We tried to destroy it when we invaded.
อ่านมาอีกแล้วกู
We failed.
ทำไมไม่เปลี่ยนอันบนก่อนวะเราพยายามทำลาย มันตอนที่เราบุกเข้าไป
Now we're going to finish the job.
แต่ไม่สำเร็จ
Julio is waiting for you at a nearby barn.
คราวนี้เราจะต้องปิดงาน <coughs> ฮูลิโอกำลังรออยู่ที่ยุ้งฉางใกล้ๆนี่ ยอมรับ
Hit that slave camp hard.
ผมไม่ค่อยโอเคกับ แชทที่ขึ้นเลยนะหมายความว่าหมายถึงการตั้งค่านะครับระบบนะ
Suerte.
เอาละฮะหลังจากที่ตั้งค่ากันอยู่ชาติกว่าๆนะครับตอนนี้ผมตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะ แล้วก็ โอเควันนี้นุโกะผมตามมาอยู่นะฮะ <coughs> ทางนี้ไหม ไปเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอแบบกระโดด หวัดดีเกเรีย ได้เวลาทดลองใช้ซูพรีโมแล้วอะถ้าเริ่มต้านพวกทหารไม่ไหวก็เหนียวไกลเลย how to แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่แกควรรู้นิดนึงอะนะ อ่าฮะ พวกซูพรีโมยังไม่อยู่ในช่วงทดลองพวกมันต้องการเวลาพักหลังใช้งานมันอะมันจะทำให้แกไม่ overload และหนักและหันมาฆ่าแก น่าจะบอกกันก่อนที่จะโดนเข้าที่กลางหลังนะ ปล่อยให้ซูพรีโมดูดเลือดพวกศัตรูให้หมด อะไรนะเดี๋ยวแกจะเข้าใจเดี๋ยวนี่เดี๋ยวก็เข้าใจ อะไรวะ อะไรของลุงฮวนวะ นี่ไง ซูพรีโมกลับมาพร้อมกับความสามารถพิเศษนะครับ กดตัววีอ่ะ กระตุ้นซูพรีโมนะครับ กำจัดทหารจะ recharge ซูพรีโม What the fuck โอเค understand อุ๊ย อะไรยำละ แค่ลองกดดูนะ
Another new recruit, coño.
ใครวะ ใครก็ไม่รู้นะครับ มันจะเป็น quest อ๋อ ว่าไงมาดเข้มเดี๋ยวมาหาแป๊บนึงนะ ขอของก่อน ไม่ได้หรอก เบลอ ดินปืนนี่หายากขนาดนั้นเลยเหรอวะ ถ้าไม่เปิดโหมดมองดูไว้นี่จะมองเห็นจริงๆเหรอว่าไอ้ ของที่แบบอยู่ในหญ้านั้นอะ หมั่นเคี้ยวมันว่ะแต่ใครจะไปรู้ถ้าอนาคตเขาอาจจะเป็นเพื่อนรักเราก็ได้ มั้ง โย
Didn't think you'd show.
ไม่คิดว่าแกจะมา กวนตีนนะ
Listen, I'm not gonna bullshit you.
ฟังนะฉันไม่ได้พูดเล่น ฉันอยากจะทำงานนี้
I wanted to do this alone, but Clara gave me an order.
คนเดียว แต่คาร่าสั่งมา
I can handle myself.
ฉันจัดการเองได้อย่ามา
Don't give a shit.
ปากเก่งลิต้าก็
So could Lita.
ทำได้เหมือนกัน
She should be here right now, but instead I get you.
เธอคนอยู่ที่นี่ไม่ใช่แกโอ้ โห
And I'm supposed to be in Miami.
และฉันควร อยู่ที่ไบอามี่แต่กลายเป็นว่า
But instead, my two best friends are dead, and I'm stuck here with you.
เพื่อน ที่รักฉัน ต้องตายถึง2 คนและฉันติดอยู่นี่กับแกเพราะงั้น
Enough talk. Step one,
เจ้ากัน คุยกันพอละ
we hit the tobacco. Step two,
ขั้นที่ 2เราจะทำลาย
we destroy their poison supply.
เสบียงยาพิษขั้นที่3เรา รีบเพ่นออกจากที่นั่นอะ
Step three, we get the fuck out of there,
และคาติโยก็จะ
and Castillo gets a nice pretty message from Libertad.
รับความ อะไรวะ โอ้
Got it.
Take this gear.
เข้าใจละ
It'll protect you from fire, and more importantly,
เอาเครื่อง มือนี่ไปมันจะป้องแกจากไฟ และที่สำคัญกว่า นั้น
Castillo's fucking poison.
จากยาพิษของไอคาติโยด้วย จ้า ผมหมั่นเคี้ยว ผมหมั่นเคี้ยวเขาจังเลยอ่ะ เฮ้ย เอาล่ะไอ้นี่ใส่แล้วมันจะ ป้องกันนิดนึงนะครับ อันนี้ใส่ได้อะไร เมื่อติดไฟเปลวไฟจะดับโดยอัตโนมัติโอ้โอ้นี่ดีมากเลยดีมาก อย่าเพิ่งดิฮูริโอใจเย็นไอ้เพื่อน เพื่อนยาก หน้ากากเหรอช่วยอะไรป้องกันตาคุณจากพิษ ใส่ยังไงให้เนียนวะ บันทึก มีอะไรเป็นพิเศษ checkpoint ก็ทำอยู่ใช่ไหมแค่บอ กว่ารับ quest มาเอาละใช้อุปกรณ์แก
The right protective gear in the right situation,
จะ
keep you alive.
ช่วยให้แกอยู่รอดครับ
Yeah, right tool for the right job.
ใช้เครื่องมือให้เหมาะกับงานพักนี้ ได้ยินบ่อย
Been hearing that a lot lately.
Listen,
เพื่อเปลี่ยนอุปกรณ์ ไม่ได้จำเป็น อย่างนั้นฟังนะ
Lita was like a sister to me.
ฮูริโอริ ต้าเป็นเหมือนพี่สาว
She shouldn't have been on that fucking boat.
เธอไม่น่าขึ้นเรือนรกนั่นเธอ
She died because of you.
ตายเพราะแกโลอาส ไม่อันตนคาติโย
Anton Castillo killed Lita.
ฆ่าเธอ
If I could change anything,
ถ้าฉัน เปลี่ยนแปลงอะไรได้
it would be me dying on that beach.
ฉันจะเป็นคนตายบนชายหาดนั่น
Lita was a better person than I could ever be.
ลิต้าเป็น คนดีกว่าที่ฉันเป็น ได้
And if she loved you, well,
และเธอรักแกก็แปลว่าแกไม่ได้เลวร้าย
that just says a lot about Look,
พอฟัง นะ
if you and I are gonna do this,
ถ้าแกและฉันจะ ทำไอ้สัตว์ไอ้แกต้องรู้เกี่ยวกับยา
you need to know You mean that shit they spray on the leaves?
พิษนั่น แกหมายถึงยาที่ พวกมันพ่นบนพืชนะ
Its real name is PG-240,
ชื่อจริงๆมัน คือ PG
but we call it the poison because it fucks up your system.
240มันทำลายระบบในร่างกายนะพยายาม
Try not to breathe it or get it on your skin.
อย่าสูดเข้าไป หรือ
It can make people fucking crazy,
ให้มันถูกผิวหรอวะ มันจะทำให้
sick,
ล้มป่วยอย่าง
like deep down sick.
หนัก
And if that doesn't get you,
และแก ตาย
the cancer that grows inside you will.
จากมะเร็งที่ เริ่มโตภายในตัวแก
Coño. So you're military.
บ้า แกเป็นทหารแม่นปืนเหรอโจมตีระยะประชิด
Marksman? Close assault? What's your thing?
อะไรยัง ไง
I'm good with guns.
ฉันเก่งเรื่องปืนนะ
We get along.
เราไปกันได้ ดี
Well, start thinking.
งั้นก็เริ่มคิดได้ แล้ว
That gear I gave you is good for fire and poison,
มันดีสำหรับไอ้เจ็ดแม่อ่าน
but guerrillas can gear that fits their style
ไม่ทันแต่พวกเกอริยา น่ะ
and not even system
What the fuck กูจะเร็วไปไหน
or they get themselves killed.
วะ
This is a good place to scout it.
ที่นี่เหมาะที่จะ ตรวจดูค่าย
Right behind you.
นั่น
Let's see what we're up against.
นำหน้าไปเลย มาดูกันต้องสู้กับอะไร ใจเย็นนะ
Up here, dale.
โรวีวีโรนูเอวีติดตามฮูริโอใหม่กูนำมาละ โอ้ ก็คงไม่เห็นหรอกเนาะ
See the Viviro tobacco and the yellow poison tanks?
เจอละ เห็น ยาสูบวีโร่และแท่งยาพิษนั่นไหม
Sí. Punch holes in the tanks to let the poison out into the air.
เจาะรูแท้งแล้วก็ปล่อยให้ยาพิษออกมาสู่อากาศ
Fun fact,
เกร็ดน่ารู้ยา
poison and fire make a hell of a mix.
พิษและไฟเป็นส่วนผสมที่เจ๋งมากตูมใหญ่แน่โซ
Big. Same idea with the fumigator.
แบบเดียวกับ
They're hard to kill, but they can't.
พวกมันฆ่ายากแต่ทนความร้อนไม่ได้
You've got a flamethrower. You've got that Suprema.
แกมีปืนพ่นไฟ
Time to fuck up all this Viviro bullshit.
ได้เวลา กำจัดวีโร่หายเหวนี่หมดสิ้น
You know, Lita and I had a ritual.
ลิต้าและฉันมีพิธีกรรมหนึ่งเอาไว้
Psych us up before battle.
ปลุกใจเราก่อนการต่อสู้ยังไงวะ
A song.
เป็นเพลง
Hit me.
ร้องมาเลย
El movimiento de libertad. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao. For Lita.
แดลิต้า
For Lita.
แดลิต้าเรามา สร้างกาลิยุคกันแดนนี่
Let's make some chaos and fumigator. Great.
เพลงมาแล้ว เสาสัญญาณ คือไอ้นั่นอ่ะฮะ แล้ว ใกล้ๆนี้ เฮ้ย รีบร้อนอะไรขนาดนั้นวะ เอาละกระบอกนี้เราเก็บเสียงนะครับ ต้องชัวร์ก่อนว่ามีแค่นี้แต่เราเก็บเสียงนะเราเก็บเสียงนะ เราเก็บเสียงนะเราเก็บเสียง โอเค ยังไม่แตกแต่ถ้ามันบอกเพื่อนที่จริงๆน่าจะแตกไปแล้วนะ สิ่งที่ควรทำนะ ไปทำอะไรสักอย่างกับ ไอ้เสานั้นให้ได้ก่อน
They want every viviro leaf to look the same, or they will feed you to the dogs.
สวัสดี
Go! Get away from here!
แต่มันไกลมากเลย เอาละผมต้องการเวลานะคุณผู้ชม ใจเย็น อย่าขวางสิวะ มีหมาด้วยเหรอโซ ถ้า กระสุนเป้าหมาย ไอ้นี่ตายไอ้นั่นเห็น คนที่ จะไปประตูนั้นได้ยังไงวะ เอาล่ะไอตัวข้างบนเนี่ยจัดการยากผมคิดว่างั้นนะ ค่อยเข้าไปก็ได้ ขอลองละ ได้โปรด ไป น่าจะยังไม่มีใครเห็นนะ ถึงเห็นก็น่าจะขึ้นเตือนพวกมันโอเค
Run before you get hurt!
เราจะค่อยๆไป ผมยังไม่เผานะผมขอเคลียร์แบบ safe ๆก่อน หมอนั่นหันไปทางนั้นอยู่เพราะงั้น ไม่มีเหตุผลที่ต้องเข้าไป stealth ด้วยมีดใกล้ๆนะครับไม่จำเป็นขนาดนั้น โอเคเข้ามาง่ายกว่าที่คิดนะ เราสามารถทำอะไรกับตัว ทหารได้บ้างถ้าไม่ฆ่า หรืออาจจะไม่ได้เลย
Mueve.
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย วันนี้นกกอยู่ไหนเนี่ย โอ้ ไม่อยู่เหรอ อยากลองใช้น้องวันนี้นกโกะดูสักหน่อยนะครับแต่ว่า จริงๆมันมี quest ให้น้องแก ตายหาถึง5 ครั้งอยู่นะ เอาละนะ มันถึงเวลาแล้ว ออกทางไหนทางนี้ วิฮ่า โอ้เยอะว่ะ
We'll burn this fucking place to the ground.
เราจะเบิร์นมันให้เฮียนเลย ก่อนที่หนูจะกลายเป็นไอ้เข้ยากนะลูกนะ
Over there.
อ่าฮะ
Go.
ไม่ต้องเผาเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเผาเยอะแล้ว
Go.
เรียกว่าไง กระสุนมันจะหมด
Over there.
เหลือมึงคนเดียวแล้วมั้ง ได้ข่าวว่าเข้ากันได้ดีกับ โอ้บ้า เลย
I could swear I hear music.
มาจากไหนเนาะ อ๋อไอ้ถังสีเหลืองนี่เองเหรอ แฟลชไดรฟ์อะไรสักอย่าง เพลงลื่นเริงดีจังเลย แค่ต้นเดียวเดี๋ยวก็ไปทั้งหมด อะไรวะ มันคืออะไรวะ <laughs> พอจะรู้แล้วแหละ
Destroy it all!
โอ้โหภาพ เอ้า
Juan, the Supremo is fucking perfect.
ฮวนซูโม่ นี่แม่งโคตรเจ๋งเลยก็ใช่นะ ยิ่งแกฆ่าไม่มากเท่าไหร่ เธอมันแบบนั้นแหละ ภาคนี้ไม่เน้นรอบเลนสักเท่าไหร่สินะโอเค
Get him.
กำลังเสริมมาไงวะ เอ้า อะไรของมึงวะน่ะ
You're okay.
โดนอะไรเข้าเพื่อน ฮัลโหล โอ้จัน โอ้ เจ็บเว้ย โย่ ความโป้ล้มไปแล้ว ผมยังงงๆอยู่นะว่ามันใช้ยังไงเนี่ย ตายยังวะ ตายแล้ว ทำไมมันล้มกันหมดเลยวะ เอ้ย วู้ โอ้นี่ไงล่ะ มันไม่ไหม้แฮะ โอ้โอเคมันระเบิดได้ เพิ่งรู้เพิ่งเข้าใจ ตามเมาส์ตามเมาส์โอเค เข้าใจแล้ว ทีแรกยังใช้ซูพิโมไม่เป็นนะครับรู้แล้วตามเมาส์ตามเมาส์โอเค อ่ะฮะ
On my way.
เราทั้งคู่จะกลับไปที่หอคอยหินใหญ่นั่นอ่ะฮะ โอ้ ขอไว้ยิงคนแล้วกันนะ โดนพิษครับ เป็นไงบ้างล่ะพิษที่มึงใช้น่ะรู้สึกดีหรือเปล่า อุ้ย โอเค
Burning
ใช้ปืนไฟกับทุกอย่างให้ราบเหรอคุ้นๆแฮะ
flamethrower? Sounds familiar.
เผาให้เฮี้ยนเอาให้เตียนเอาให้โล่ง เอาตรงนั้นเหรอ
Castillo will get the message now. Oh yeah.
ไงต่อสหาย เอาละ อาวุธหลักอาวุธรองสองนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้นี่มาเลยนะครับใช่ไหม ไหนวะ เฮ้ยปัญหาจากไหนเว้ย อยากได้วะ แล้วคลังอาวุธนี่ผมเปลี่ยนได้ที่ไหนบ้างวะเนี่ย Collection Heat Boy USB เพลง มีจริงป่ะวะเนี่ย อ๋อเข้าใจแล้ว โอเคเดี๋ยวไปกันต่อเลย อ่าฮะ ทุกอย่างใช้ดินระเบิดหมดเลยนะครับคุณผู้ชม ในการสร้าง เดี๋ยวนะ กลัวอะไรมาวะ โอเค ต้องอย่างนี้สิวะ
Let's go. Motherfuckers. Danny.
แดนนี่ ตั้งคู่กลับไปที่หอคอย หินใหญ่
Castillo will get the message now.
หมายถึง ใช่ไหม แล้วไงต่อหรือกูต้องคุยกับมึง
Hey. Shit. You really can hold your own.
แม่ง แกที่ทำได้จริงๆว่ะ
I don't want to say I told you so,
ไม่อยากพูดเลยว่าฉันบอกแกแล้วแต่
but... Look, we should move.
ฟังนะ เราควรไป ได้แล้ว
That was a hell of a light show, and they're going to see the smoke.
เมื่อกี้นี้มันยิ่งกว่าคอนเสิร์ตพี่เบิ ร์ดอีก
We work well together.
<laughs> พวกมันคงจะเห็นควันละเราเป็นทีม
See.
ที่ดี
Listen, if you were good with Lita,
ฟังนะถ้าแกโอเคแกก็โอเคกับ
you're good with me.
ฉัน
Gracias, Danny.
ขอบใจแดน นี่กลับไปเจอกันที่แคมป์
Meet you back at camp.
ให้มันได้อย่างนี้สิวะ เอาละคุณผู้ชมสำหรับ part นี้ก็คงประมาณนี้เนาะแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย อะไรของมึงวะมะ สวัสดีครับ